สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องขอบคุณสำหรับ นั่นเนาะผมมีอย่างหลาย ขอบคุณสำหรับพ่อพ่อแม่เนาะบ้านฮักน้องฮักแพงบ้านฮักหลายๆคนเนาะ ที่ให้ผมไลฟ์สดเมื่อกี้สนับสนุนมาก ผมกันนี่ครับ บ่มีอย่างหลายครับมีมาม่ามาให้เพิ่นสมทบให้ พี่โบแล้วเนาะพี่โบพี่โบสวัสดีครับ ทำอะไร กินข้าวกับอะไร ข้าวกับอะไร
ผัดหมี่
<laughs> ไหนไหนมาขอบคุณพ่อพ่อแม่หน่อยนั่น โอ้ยสุดยอดเลย
นี่บอก
อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยใช่ไหมนี่
ครับ
<laughs> ระวังหน้าจืดนะ นี่ขอบคุณเนี่ย ผมไลฟ์สดมาผมก็แบ่งให้พี่โบแล้วเนาะ
ครับ
ยกขึ้นมาหน่อยพี่ยกขึ้นมาหน่อย นี่ครับ ขอบคุณหน่อยอ่ะ
ขอบคุณ แบบพ่อฮักแม่ฮัก ทุกทุกท่านด้วยนะครับครับ
แค่นี้ <laughs> โอ้ย บอกผมเป็นมันวะเอาเดี๋ยวผมจะไปให้ที่โดมก่อน นี่ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวผมจะไปให้ที่โดมพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่โดม นี่ครับพี่น้อง มาหอดโดมแล้ว โอ้ทางไหนอย่างนอกบ้านนี่ วัด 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 เอานี่หน่อย ฮะ เอามาม่ามาให้ ขอบคุณบ้านฮักน้องฮักแพงหน่อย
ขอบคุณบ้านฮักแพงครับ
อยู่กันกี่คนเนี่ย สองสามคน
สองสาม
อยู่ได้อยู่มั้งนี่อยู่ได้ไหม <laughs> อยู่ได้นะอยู่เอา นี่ครับเอามาม่ามาให้ครับพี่น้องเนาะ เอามาม่ามาให้หนึ่งลัง ขาดเหลืออะไรก็หาเองนะ <laughs> เข้าใจไหมขาดเหลืออะไรก็หาเอง <laughs> เดี๋ยวจะพาไปทำงานก่อสร้างก่อน นี่ครับพี่น้อง โอ้ยเอา เดี๋ยวมาม่ามาให้เพื่อนเรา นี่ครับพี่น้อง ก็ไหนอย่างบาทนี่ โอ้ โอ้ไปสิออกงานบ่ สวัสดีอาจารย์ที
ดีครับ
เจ้าเฮ็ดหยังบัดเนี่ย เจ้าเฮ็ดหยัง
พี่บ่าวตุ้ยครับ เชิญนะครับ
เจ้าหยังเจ้าสิออกงานติ
แม่นครับ
โอ้ย ไปทำแหน่บ่มีงาน2 อาทิตย์ตัว
เย้
โอ้
มีบทซุมเนี่ยไปท้ายไหม
เรียนอยู่ไส
บทซุม
มื้อไหน
วันที่ 23
เออจังว่ากัน โมาครับพี่น้อง โอ้ ทีมงานเขาเนาะ เอา ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักเด้อครับ นี่ก็พากันเมือเบิดแล้วล่ะ อย่างที่ผมถ่ายไปรอบแรกเนี่ย <coughs> บรรยากาศโดมตอนนี้มืดครึ้มเลย บรรยากาศตอนนี้เงียบเหงาแฮง เงียบคัก โอ้ย นี่ เดี๋ยวผมก็สิเอานี่ ขอบคุณพี่สนธยาด้วยนะครับ ฝากให้แม่ยายดวง แม่ดวง 200 คะแนนเนาะ ขอบคุณทุกๆ คะแนน เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิไปเพิ่นพี่น้องเนาะ ตอนนี้ผมก็ถ่ายประมาณนี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมเอามาม่าเอาหยังเนาะ ไปให้ทีมงานแบบบางส่วนนะพี่น้องเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็ลงมานี่พี่น้อง มาบ้านคุณแม่สุภาพ มีแนวใหม่แม่ดวง แม่ดวง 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 นี่พี่น้อง สนธยาฝากมาให้เพิ่น บ่ได้อมเด้อนี่ บ่ได้อมเด้อ เห็นว่าก็ได้ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ไปไหน
แม่อยู่ในห้อง
นอนบ่
แม่กินข้าวมาตั้งเขาไป
มื้อนี้บ่ได้ถ่ายเลย เพราะว่าข่อยไปเวียกข่อย เจ้าไปเฮ็ดหยังไว้
ไปทำอะไร ข่อยหากาแฟนำเจ้า ข่อยไปซื้อกาแฟมากินละ
เอานี่ สู้กัน 200 บ่ได้อมเด้อ โซ่ คิดว่าไผให้
พี่สนธยา
อ่ะ คือฮู้ จอบอยู่มา
<laughs>
ขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณพี่สนธยานะคะ ค่ากาแฟบ่าวตุ้ยเพิ่นให้แล้วเด้อค่ะ
บ่ได้อมเด้อครับ บ่ได้อมเด้อ
ขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
แล้วอุตส่าห์ว่าสิเจออยู่ อ่ะ รวยทรัพย์บ่ได้เจอซ้ำ ยกเลิก เอา เจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่ จะเป็นหน้าที่ จะมาอยู่หยัง มาดูแลเพิ่น มาทำความสะอาดบ้านเพิ่นติ ดูแลบ้านเพิ่นติ จะมาหยังนี่
ก่อนหน้าแม่
มาก่อเพิ่นเงียวก่อนเตะช่วงนี้
มาก่อนนะ
เออ เอา ข่อยครับบ่ได้อมเจ้าเด้ ข่อยเศร้า
โอ้ย บ่ได้อมเจ้าเด้ เจ้าก็บ่ได้อมข่อย
เออ เออ หยังอีกเจ้าเว้าความหมายหยัง โอ้ เพิ่นนี่ว่าข่อยบ่ได้อมเด้อ เอานี่ นี่ขอบคุณพี่สนธยามาให้เด้อ ถ่ายบัดนี้อย่าเว้าดู
ว่าสิพาไป อันนั้นเราสิไปบ่บุญ
ไปไส
ไปรับบักม่วงวัด
ฝนตกนี่ ถ้าฟังเบิ่งก่อน ก็ไปตัว บ่ได้มีขี่ไปเพิ่นแม่
อันแม่เราอยากไปไทยไก่ย่าง
ไก่ย่างอยู่ไส
นี่ร้านเนี่ยปลาอยู่
ฝนมันโปแปะโปแปะอยู่ เอานี่พี่น้อง ตอนนี้ก็มา นี่เอาให้เด้อครับ บรรยากาศตอนนี้ก็นั่นนี่นะครับ อยู่บ้านเพิ่น ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณพี่สนธยา ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณแม่จิราพร ขอบคุณหลายๆ คนบ้านฮักของน้องฮักแพงนำเนาะ ที่เพิ่นสนับสนุนซัพพอร์ตมา ผมก็ได้ส่วนหนึ่งกับผมก็แบ่งไปให้ทีมงานเฮาแหละเนาะ ตามนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ บรรยากาศก็มืดขึ้นมาแล้ว อ้าว มาเจอใครเนี่ย ไอ้ลุง สวัสดีครับ นี่พี่น้อง ถ้าผู้ใดไปหลังอันวงหนึ่งเสียเล่าอยู่หัน อยู่รถพระประจำ รถพระขายน้ำกัน เอา วันนี้ไม่มีงานบอกวันนี้
วันนี้ไม่มีงาน
มีวันไหนเนี่ย
มีพรุ่งนี้
คือว่าเมื่อคืนนี้คนบักหลายหนึ่งขนาดนั้น
โอ้ คนอาญา
อาญาเลย บัตรเท่าไหร่เมื่อคืนนี้
120
คนอาญาเลยบอก แล้วไปพรุ่งนี้ไปไหนเนี่ย
พรุ่งนี้ไป
สุรินทร์
สุรินทร์
200 กว่าได้อยู่มั้ง
250 โล
โอ้ย อยากไปนำอยู่แต่ไม่มีตังค่าเติมน้ำมัน <laughs> มันบ่คุ้ม
ไอ้ปอมแปมไปอยู่นั่น
ไอ้ปอมแปมก็อยู่ประจำอยู่นั่นแหละ เขาก็ไปประจำนั่นแหละ เอาไม่ว่ากัน เอาผู้ใดสะดวกไปก็ไป นี่ครับพี่น้อง เอาพี่สนธยา ผมจัดการให้เด้อครับ ไม่ได้อมเด้อ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปไหนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เป็นกำลังใจให้ผมนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ อ๋อ อย่าลืมครับ วันที่ 31 พฤษภาพี่น้อง ปิดฤดูกาลหมอลำการกุศลเนาะ ปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮา พบกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยพี่น้องเลย เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ